สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TodBotRien Go Exercising อี พี ที่ สี่ นะครับ วันนี้มิสโอมีเรื่องราวที่จะมาแชร์ให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์นะครับมักจะเลือกทำสิ่งที่ง่าย แล้วก็สิ่งที่ได้ผลลัพธ์เร็วก่อนเสมอนะครับ สืบเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับที่มิโซได้แชร์ในเรื่องของการรับมือกับความล้มเหลวนะครับที่มิโซวิ่งไปทั้งหมดตั้งเป้าไว้ตอนแรกว่าจะวิ่งทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด กิโล แต่ทำได้จริงๆตอนเช้าครับวิ่งได้เพียงแค่ สิบ กิโล แล้วก็รู้สึกปวดร้าวเจ็บปวดนะครับแล้วก็ล้มเหลว แต่สุดท้ายครับตอนเย็นมิโซก็สามารถที่จะวิ่งได้อีก สิบเอ็ด กิโล ก็เป้าหมายที่ตั้งไว้วันอังคารที่แล้วเนาะใน อี พี ที่สาม ก็คือ ยี่สิบเอ็ด กิโลก็สำเร็จจนได้ เพียงแค่วิธีการเนี่ยไม่ได้เหมือนเดิม ไม่ได้เหมือนที่ตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ตอนแรก วันนี้มิสโอมีเรื่องราวที่จะมาแชร์ หลังจากที่มิสโอคาดหวังกับในส่วนของตัวผลลัพธ์นะนะครับที่เร็วอยากได้ผลลัพธ์ที่เร็ว เลยทำให้มิสโอเนี่ยเกิดความเจ็บปวดนะฮะบอกเลยครับเป็นการวิ่งนะฮะ ยี่สิบเอ็ด กิโลภายในวันเดียวครั้งแรกของมิสโอหลังจากนั้นครับเอฟเฟกต์ส่งผลอย่างมากนะครับก็คือปวดเนื้อปวดตัวตามร่างกายนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มิโซก็วิ่งเพียงแค่ หก เจ็ด กิโล แปด กิโล สิบ กิโล สูงสุดเพียงแค่ สิบห้า กิโลนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับในส่วนของตัวเรื่องของมนุษย์มักจะเลือกทำสิ่งที่ง่ายแล้วก็ได้ผลลัพธ์เร็วก่อนเสมอ อันนี้ครับมนุษย์ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้จริงๆครับหลายๆคนครับเวลาตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเขาจะเลือกทำในสิ่งที่ง่ายก่อนอะไรที่ง่ายเนี่ยทำก่อน ซึ่งมันก็มีทั้งผลดีและผลเสียนะครับบางทีเนี่ยทำง่ายเกินไปนะครับมันก็ไม่ได้มีแรงจูงใจมาก บางอย่างเราเริ่มต้นทำจากสิ่งที่ง่ายง่ายง่ายก่อนนะครับมันจะสามารถให้เรามีกำลังใจในการทำแล้วก็ค่อยพัฒนาไปยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าเราไปเลือกทำในสิ่งที่ง่ายแล้วไม่เกิดประโยชน์อันเนี้ยนะครับก็จะไม่ส่งผลดีกับเรา และอีกข้อหนึ่งก็ในเรื่องของตัวการเลือกทำสิ่งที่ให้ผลลัพธ์เร็วก่อนเสมอ มนุษย์ทุกคนเป็นมิสโอก็เป็นครับยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของตัวการวิ่งเนี่ยมิสโอต้องการเห็นผลลัพธ์เร็วต้องการวิ่งให้ได้ฮาล์ฟมาราธอนอย่างรวดเร็ว ยี่สิบเอ็ด กิโล ทั้งทั้งชีวิตเนี้ยไม่เคยวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโลเลย สิ่งที่เกิดขึ้นครับทำให้มิสโอพยายามวิ่งเอาระยะให้ได้ สุดท้ายแล้วนะครับผลลัพธ์ที่ได้คือสำเร็จก็จริง แต่เราก็หยุดพักไปถึง สอง วัน แล้วก็วันที่ สาม และวันที่ สี่ เราก็ไม่สามารถวิ่งได้ตามเป้าตามที่เราเคยตั้งใจไว้ อันเนี้ยส่งผลเสียมากๆเลยนะครับการทำธุรกิจการเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างเหมือนกันครับ มนุษย์หลายๆคนอยากจะทำให้ได้ง่าย แล้วก็อยากได้ผลลัพธ์ที่เร็ว ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะครับ โดยธรรมชาติของมนุษย์เป็นอย่างนี้ แต่นั่นแหละครับ เมื่อเราอยากได้ผลลัพธ์เร็ว อยากสำเร็จเร็ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราสามารถยืนระยะได้หรือเปล่า เหมือนกับสิ่งที่มิโซ ประสบพบเจอในการตั้งใจวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโล นะครับพอเราเจ็บตัวแล้วเราเริ่มตระหนักแล้วครับว่าเฮ้ยเราควรจะต้องมาเริ่มฝึกซ้อมจริงๆจังๆก่อนหรือเปล่าเราต้องมีการเตรียมตัวนะครับก่อนที่จะเริ่มการวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโลก่อนหรือเปล่านะครับไม่งั้นสุดท้ายแล้วทำได้ตามเป้าหมายสำเร็จแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่สามารถยืนระยะได้สุดท้ายก็เจ็บตัวแล้วก็อาจจะทำให้เรารู้สึกท้อแล้วก็ล้มเลิกไปในที่สุดยังไงมิโซก็ฝากไว้ด้วยนะครับการเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากมากครับแต่การยืนระยะได้เนี่ยยากยิ่งกว่าสิ่งที่ยากกว่าการยืนระยะคือการทำให้ต่อเนื่องอันนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในโลกนี้ถามว่ามีใครสำเร็จเร็วไหมมีอยู่แล้วครับแต่น้อยมากที่จะสามารถยืนระยะและทำได้ต่อเนื่องได้เหมือนสิ่งที่มิโซพบเจอก็คือนะครับต้องการวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโลแล้วสุดท้ายนะครับเจ็บปวดเจ็บตัวจนทำให้เกิดการตระหนักว่าเฮ้ยเราควรต้องฝึกซ้อมสำหรับวันนี้มิโซก็จะมาแชร์ในเรื่องของสิ่งที่มนุษย์ส่วนใหญ่มักจะเลือกทำก็คือสิ่งที่ง่ายแล้วก็ได้ผลลัพธ์ก่อนเสมอยังไงก็อาจจะเป็นข้อคิดดีๆให้กับใครหลายๆท่านนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ใน TodBotRien Go Exercising อี พี ที่ห้าวันนี้มิโซขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ